มาถึงเรื่องของขั้นตอนการผ่าตัดกันบ้าง
ครับ
พูดคร่าวๆไปแล้วแต่ตอนนี้อยากรู้แบบละเอียดเผื่อคนที่กำลังตัดสินใจอยู่เขาอาจจะมีความกลัว
ครับ
ผ่าตัดตานะ มันมัน ต้องผ่าตัดสดไหมคะ
มันจะเสียวนะมันจะเสียว
ถามถามก่อนแล้วกันว่าต้องผ่าตัดสดไหมคะคุณหมอ
คนไข้รู้ตัวครับ แต่ถามว่าเจ็บไหมล่ะครับ
ค่ะ
เอ่อปัจจุบันนี้เราใช้เรื่องของการฉีดยาชา
ต้องต้องฉีดเข้าไปตรงไหนคะขอขอประทานโทษอยากทราบ
ฉีดเข้าไปตรงตาขาวครับเยื่อบุตาขาว
ฉีดเข้าไปตรงตาเลยเหรอคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วตอนที่ฉีดมันจะต้องมีรูปความรู้สึก
คนไข้จะรู้สึกนิดๆฮะเวลาฉีดยาชาเข้าไป
โอ้ยหวาดเสียว
ครับผม
อ่าฉีดยาชาเสร็จปุ๊บขั้นตอนต่อไปก็
นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือเบื้องต้นจริงๆแล้วครับก่อนก่อนที่เราจะเข้ามาฉีดยาชาอะไรอย่างเงี้ยฮะเราจะต้องมีการอธิบายอยู่แล้วล่ะว่าเราจะทำไงคนไข้บ้าง
ค่ะ อ่า ค่ะ
มีการเตรียมตัวฮะก่อนที่จะฉีดเนี่ยเราจะมียาชาหยอดก่อน
อ๋อหยอดก่อนขั้นหนึ่งอืม
หยอดด้วย หยอดด้วยฮะเพราะฉะนั้นมีทั้งยาชาหยอดแล้วก็มีทั้งยาชาฉีดด้วยนะครับคุณหมอบางท่านอาจจะใช้การฉีดเข้าบริเวณเปลือกตาเพื่อลดการ
ค่ะ ค่ะ อืม
กรอกของตา
ค่ะ
แล้วแต่เทคนิค
ค่ะ
นะครับ มีหลายมีหลายเทคนิคอันนี้แล้วแต่คุณหมอจะอธิบายหรือว่าจะใช้แต่ละเทคนิคนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะฉีดยาชาเข้าไปที่ใต้เยื่อบุตา
อืม ค่ะ
นะครับคนไข้รู้สึกตัวไม่มีการดมยานะครับหลังจากฉีดยาชาเสร็จแล้วปุ๊บ
อืม
เราก็เริ่มทำการลอกลักษณะการลอกเนี่ย ต้อเนื้อเนี่ยนะครับมันเป็นลักษณะของการที่มีเนื้อเยื่อไปแปะอย่างที่เราเล่าให้ฟังละมันไปแปะบนกระจกตา
ค่ะ
เวลาลอกลักษณะของมันก็จะเหมือนกับการปอกเปลือกส้ม
อุ แซะ
ใช่ครับ
อาการแซะแบบนี้ใช่ไหมคะ
ก็จะเอาเปลือกออกไปแค่นั้นเองแต่ไม่ได้ยุ่งกับในลูกตาเลยนะครับเราไม่ได้ยุ่งกับในลูกตาเลย
อ๋อ เพราะมันเป็นเปลือกมะกอกคือมันเป็นเปลือกที่สร้างใหม่
มันเป็นเปลือกมาเกาะเท่านั้นเองใช่ครับผมแล้วก็ปอกมันออกไป
อ๋อ ค่ะ
นะครับหลังจากปอกมันออกไปเสร็จแล้ว ตัดมันออกไปเลยตัดกลีบเปลือกมันออกไป
ค่ะ ค่ะ
แล้ว แต่นี้ก็แล้วแต่เทคนิคของแต่คุณหมออีกละ
อืม
ว่าจะปล่อยไว้ไหม
หึ ปล่อยไว้ได้ด้วยเหรอคะ
แล้วสักพักหนึ่งร่างกายเราก็จะ
สร้างเอง
สร้างกลับมาเป็นเองแต่วิธีมาตรฐานที่เราใช้ที่ใช้กันทั่วไปแพร่หลายกันทั่วไปในปัจจุบันนี้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
ก็คือเรื่องของการที่ว่าเราเอาเนื้อเยื่อซึ่งเป็นเนื้อเยื่อที่ค่อนข้างจะ virgin คือไม่ไม่โดนอุลตราไวโอเลต ซึ่งก็คือเนื้อเยื่อใต้เปลือกตาคนเราครับผม
ซึ่งเป็นของเราเองปะคะ
เป็นของคนเราเองครับเป็นของตัวเราเอง
ของตัวเองเนี่ยแหละคุณหมอจะเอา
ใช่ครับก็คือหลังจากตัดออกไปแล้วปุ๊บเราก็ย้ายที่ไปตำแหน่งที่อยู่ใต้เปลือกตาแล้วก็เอาเนื้อเยื่อข้างใต้เปลือกตานี้มา มาปะแทนครับ
โอ้โห
ปะแทนตำแหน่งของต้อเนื้อที่เราลอกออกไป
ค่ะ
นะครับ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นตรงเนื้อเยื่อตัวนี้แหละครับก็จะเป็นตัวป้องกันไม่ให้เกิดการกลับมาเป็นใหม่
ค่ะ ซึ่งปัจจัยของการที่จะเกิดขึ้นใหม่ได้หรือไม่ใหม่ได้คุณหมอต้องดูที่อายุด้วยหรือเปล่าคะเกิดถ้าเกิดเป็นคนที่สูงอายุเขาจะสร้างเองได้เหรอคะจะยังร่างกายจะยังสร้างได้เหรอคะ
ถูกต้องครับ คนที่สูง ยังสามารถสร้างได้ครับแต่โอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่หรือสร้างได้เยอะๆแบบ
อ๋อ
ผู้ป่วยที่อายุน้อยเนี่ย ก็น้อยกว่า
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดกลับมาเป็นใหม่เนี่ยเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้ว มีนะครับ ไม่ใช่ทำไปแล้วหายเลยนะครับ
เอาไม่ถาวรเหรอคะ
ไม่ถาวรครับ
ถ้าเกิดอืม
โดยเฉพาะในคนอายุน้อยเนี่ย
ค่ะ
โอกาสกลับมาเป็นใหม่เนี่ยสูง
ถ้ายังใช้ชีวิตประจำวันแบบเดิม
สูง ใช่ครับ
อ
นะคืรับ
ม
หรือว่าต่อให้ลดการใช้ชีวิตประจำวันแล้วเนี่ยคนไข้บางกลุ่มที่มีการอักเสบเยอะหลังทำไปอย่างเช่นอายุ ยี่สิบ กว่าอย่างเนี้ยครับ
อืม
โอกาสกลับมาเป็นใหม่ก็จะยิ่งมีสูง
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้น คำแนะนำในการผ่าตัดจริงๆแล้วถ้าเกิดเป็นน้อยๆแค่เริ่มต้นเป็น หมอคุณหมอคุณหมอส่วนใหญ่ก็จะยังไม่แนะนำให้ทำ เพราะ ทำแล้ว ต้องบอกคนไข้เสมออยู่แล้วครับว่ามันมีโอกาสจะกลับมาเป็นใหม่ได้
อื
ครับ
มถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนาะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะคนที่เคยเป็นไปแล้วจะมีความเสี่ยงมากกว่าไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ เอาละดูแลตัวเองซะตั้งแต่วันนี้งั้นถามคุณหมอถึงเรื่องของระยะเวลาด้วยดีกว่าว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคนตัดสินใจจะมาผ่าตัดแล้วเขาผ่าตัดครั้งหนึ่งใช้เวลานานไหมคะ
<laughs> การผ่าตัดเนี่ย ขึ้นอยู่กับว่าเป็นมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เทคนิคการทำนะครับ
ค่ะ
อยู่ตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง
อ๋อ
หนึ่งชั่วโมง
โอ้ยี่สิบนาทีเท่านั้นเองเหรอคะเริ่มต้นเสร็จแล้วทุกอย่าง
ใช่ครับใช่ครับสิบห้าถึงยี่สิบ นาทีจนถึงหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ
ครับโดยประมาณครับ
แล้ว แล้วพอเสร็จปุ๊บต้องแอดมิดต่อไหมคะ
สามารถกลับบ้านได้เลยครับปิดตากลับบ้านได้เลย
อู้ ไม่ไม่ต้องได้รับการดูแลอะไรที่แบบ เป็นพิเศษจากโรงพยาบาลเหรอคะ
สามารถจะป้องกันดูแลได้ด้วยตัวเองที่บ้านครับก็แค่ไม่ไม่อยากไม่ให้โดนน้ำ เข้าตาจนกระทั่งจนถึงวันถ้าดีที่สุดก็คือจนถึงวันที่นัดคุณหมอนัดตัดใหม่
โดยระยะเวลาส่วนใหญ่ประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับหนึ่งอาทิตย์ถึงสิบวัน
หนึ่งอาทิตย์ ควรจะปิดตาเอาไว้เลย
ปิดตาหนึ่งวันถึงสองวันฮะเพื่อให้กระจกตาเนี่ยมันได้รับการรักษาตัวเอง
ค่ะ ค่ะ อืม
เพราะว่าเราลอกเนี่ยเราจะต้องไปขูดมันครับ
อืม
ครับมันเราต้องไปปอกมันก็จะมีแผลอยู่บนกระจกตา
ค่ะ
ครับเราก็ต้องปิดไว้เพื่อให้มันรักษาตัวเอง
ค่ะ
ประมาณสัก สองสาม วัน
อืมหือ
แล้วเราก็เปิดตาใช้ตาได้ตามปกติ
พูดถึงภาวะแทรกซ้อนบ้างดีกว่าคุณหมอคะมีมีโอกาสที่จะไปสู่โรคอื่นหรือว่ามีอะไรเกิดขึ้นผิดปกติด้วยไหมคะ
หลังผ่าตัดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
การภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัดเมื่อกี้ที่ได้กล่าวไว้แล้วครับ
ค่ะ
ก็จะมีอาการบ้างครับนิดหน่อยเกี่ยวกับการเคืองตาปวดตา
อ่าเบสิก
เนื่องจากมีแผลที่กระจกตานะครับ
ค่ะ
แต่นอกจากนั้นก็จะมีภาวะแทรกซ้อนที่มีโอกาสที่จะทำให้รุนแรงได้บ้างเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเกิดไปโดนสิ่งสกปรกหรือว่าไปโดนน้ำก็คือทำให้มีการติดเชื้อที่กระจกตา
โอ้เรื่องใหญ่
ใช่ครับถ้าเกิดมีการติดเชื้อที่กระจกกระจกตาเนี่ยค่อนข้างซีเรียสครับผม
ค่ะ
เพราะว่าหลังจากที่ลอกกระจกตาไปแล้วลอกต้อเนื้อไปแล้วเนี่ยกระจกตาของเราจะเป็นแผล มันก็เหมือนกับ
อืม
ผิวหนังคนเราโดนลอกหนังกำพร้าออกไปครับ มันก็จะไม่มีอะไรที่มาป้องกันผิวหนังเรากระจกตาของเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
เมื่อไหร่ที่มีเชื้อเข้าไปเกาะปุ๊บมันก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้ครับ
อ๋อแล้วแล้วมันจะนำไปสู่ความอักเสบและยิ่งรุนแรงที่สุดที่จะเกิดขึ้นคือขึ้นอะไร
ครับผม ใช่ครับ รุนแรงที่สุดก็คือสามารถที่ทำให้เกิดตาบอดได้ครับผม
โอ้งั้นเพราะฉะนั้นการดูแลหลังผ่าตัดก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ
สำคัญครับสำคัญมากๆครับใช่ครับต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ
อืมฮึ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นให้คุณหมอย้ำอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะคะในช่วงท้ายนี้เกี่ยวกับเรื่องของการดูแล
ครับ
รักษาที่ถูกวิธี
ครับ
กับดวงตาของเรานะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เป็นต้อคุณควรจะต้องดูแลยังไงบ้าง
ครับ ครับผม ก็เพื่อให้จำง่ายๆเลยดีกว่านะครับ
อ่ะ ค่ะ
ก็เอาเป็นว่าดูแลทันทีหลังผ่าตัด
ค่ะ
กับดูแลระยะที่ได้รับการตัดไหมคือสักพักแล้วหลังผ่าตัดสักประมาณ สองสาม อาทิตย์แล้วหลังผ่าตัดในช่วงแรกหลังผ่าตัดอย่างที่บอกครับห้ามโดนน้ำนะครับหยอดตา
อืม
ปิดตาเปิดตาตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
แล้วก็หยอดตาตามที่คุณหมอได้จ่ายยาให้
ค่ะ
นะครับโดยที่ต้องอ่านหน้าซองก่อนเสมอ
ค่ะ
พยายามอย่าขยี้ตา
ค่ะ
อย่าโดนแดดโดนลมโดนฝุ่น
ค่ะ
นะครับหลีกเลี่ยงสิ่งสกปรกทั้งหลายที่จะเข้าไปสู่ตาเรา
ค่ะ
เท่านั้นครับในส่วนช่วงแรกที่มีคิดคิดว่ามีแผลหรือว่ายังไม่ได้ตัดไหมหลังผ่าตัด
ค่ะ ค่ะ
ส่วนระยะยาวหลังผ่าตัด ก็ต้องหลีกเลี่ยงการโดนแดดโดนลมครับ
อืม
เพราะว่าอย่างที่กล่าวไปฮะมันมีโอกาสที่จะกลับมาเป็นใหม่ได้ทุกเมื่อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราโดนแดดโดนลมบ่อยๆมันก็มีโอกาสจะกลับมาเป็นอีก
ค่ะ
นะครับ สามารถจะใช้เรื่องของสายตาได้ตามปกตินะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่ที่ต้องใช้สายตามากก็ต้องรู้จักการถนอมสายตาอาจจะใส่แว่นที่มีลักษณะเป็นแว่นสีชาใส่แว่นตาดำ
อืม
นะครับที่มีขนาดใหญ่หน่อยป้องกันแดดได้ด้วยลมได้ด้วย
ค่ะ
นะครับนะครับ
ค่ะอ่า
แล้วก็หมวก ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยด้วยเวลาที่เราออกแดด
ถ้าต้องไปเจอแดดก็อย่ารู้สึกรำคาญหรือว่าอายที่จะต้องใส่หรือว่าถือร่มนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ จริงครับ
เรื่องอาหารล่ะคะคุณหมอมันมีข้อจำกัดไหมว่าห้ามทานอะไรไม่ทานอะไรหรืออาหารอะไรที่ช่วยได้
อาหารอาอาหารที่ช่วยได้จริงๆแล้วอาหารจริงๆทุกอย่างเนี่ยเราไม่มีห้ามเลยนะฮะ
ค่ะ
ผู้ป่วยสามารถจะทานอาหารได้ตามปกติใช้ชีวิตได้เหมือนคนทั่วไป
ไม่ได้ไปส่งผลต่อความดันหรืออะไรไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวเลยค่ะ
ไม่มีผลครับผมใช่ครับใช่แล้วก็สามารถเอ่อจริงๆแล้วเราก็สนับสนุนให้คนไข้ทานอาหารให้ครบห้าหมู่ตามปกติเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะได้สารอาหารครบถ้วนก็ทำให้ร่างกายเราสร้างเอ่อเรื่องของเนื้อเยื่อขึ้นมาทำให้แผลในร่างกายที่เราเกิดแผลขึ้นเนี่ยหายได้เร็วขึ้นอยู่แล้ว
ค่ะแล้วในส่วนของวิตามินเสริมล่ะคะที่เคยได้ยินว่าเออถ้าวิตามินนี้จะทำให้สายตาดีหรืออะไรเรากินเสริมได้ด้วยไหมคะ
จริงๆวิตามินที่ คุณอ้อมพูดถึงก็คือลักษณะของวิตามิน เอ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ ที่พบมาในผักบุ้งมากอะไรบ้างจริงๆแล้ว
อืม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 
ตรงนั้นเป็นลักษณะของการบำรุงจอประสาทตาเป็นหลัก แต่ถามว่าแล้วมีผลเกี่ยวกับต้อเนื้อไหมจริงๆแล้วต้องบอกว่าปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการศึกษาว่ามันมีผล
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้ววิตามินเสริมถ้าถาม คุณหมอทั่วไปหรือถามผมเอง ก็สามารถทานได้แต่ว่าไม่ควรมากเกินไปนะครับไม่ได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ถามว่าแล้วมันมีประโยชน์
อืม
จริงๆหรือเปล่าปัจจุบันก็ยังไม่มีการพิสูจน์ตรงจุดนี้นะครับสำหรับต้อเนื้อ
ค่ะ
ครับผม
อ่าเอาละตอนนี้เราก็ได้ทราบถึงเรื่องของโรคนี้แล้วนะคะ ใครที่ตอนนี้เนี่ยเป็นอยู่หรือว่ามีแววที่จะเป็นนะคะ ให้คุณหมอฝากดีกว่า ออมเชื่อว่าหลายคนกลัวไม่กล้ามาตรวจ ไม่กล้าจะมาหาหมอหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ ฝากทิ้งท้ายไว้ให้คุณผู้ชมทางบ้านหน่อยดีกว่า
ครับสิ่งที่หมออยากฝากไว้นะครับก็คือว่าเมื่อไหร่ที่เรามีอาการผิดปกติเกี่ยวกับตานะครับไม่ว่าจะเป็นลักษณะการที่เรามองเห็นผิดปกติ เคืองตา ตาแดง นะครับเบื้องต้นเนี่ยในกรณีถ้าเกิดเราคิดว่าเราดูแลตัวเองไว้สักพักนึงแล้วมันไม่ดีขึ้นจริงๆไม่หมอไม่แนะนำให้ไปซื้อยาหยอดเองนะครับ
อืม
ก็ควรจะปรึกษาจักษุแพทย์นะครับเพราะว่าก็จะมีอุปกรณ์มีเครื่องมือแล้วก็มีประสบการณ์ในการดูแลคนไข้
อืม
ได้ดีอยู่แล้วสำหรับการตรวจตานะครับโดยเฉพาะในกลุ่มผู้ป่วยที่วัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
ใส่คอนแทคเลนส์บ้างนะครับหรืออื่นๆก็ตามเนี่ย
อืม
มักจะมาด้วยอาการที่คุณอ้อมเป็นเมื่อกี้คือแสบตาเคืองตาน้ำตาไหล
อืม โอ้โอ้ big eye big eye ค่ะอยากรู้เหมือนกัน big eye มีส่วนเป็นด้วยไหมคะ
ถูกต้อง เอ่อมีเกี่ยวกับต้อเนื้อไหมจริงๆแล้วที่เราพูดกันต้อเนื้อเนี่ยจริงๆแล้วตัว Big Eye ไม่มีผลแต่มีผลต่อเรื่องตาแห้ง
ไม่ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอ่ะ ค่ะ
แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ที่เรามีลักษณะว่าเราใส่อะไรสิ่งแปลกปลอมเช่นคอนแทคเลนส์อะไรเข้าไปในตาแล้วมีอาการตาแดงเนี่ย
อืม อืม
เราควรจะต้องเอาสิ่งที่แปลกปลอมในตาออกไปก่อนเลย
ค่ะ
นะครับนี่อยากฝากไว้แล้วดูอาการถ้าเกิดดูอาการสักแป๊บหนึ่งวันหนึ่งแล้วมันไม่ดีขึ้นอาการเป็นมากขึ้นก็ควรจะรีบ ปรึกษาจักษุแพทย์นะครับผม
อื มอ่าโอเคค่ะนี่แหละค่ะความรู้ของเราวันนี้ได้แน่นมากเลยเกี่ยวกับต้อเนื้อแล้วก็ต้อลมนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งในช่วงหน้านะคะออมก็จะมีเคสผ่าตัดของคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคนี้นะคะมาพูดคุยกับเราด้วยนะคะเกี่ยวเรื่องของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดนะคะว่าเขาเป็นมายังไงและเดี๋ยวเราก็จะไปติดตามการผ่าตัดของเคสด้วยคุณหมอก็จะอยู่ด้วยนะคะเดี๋ยวมาคุยกันในช่วงหน้าแต่ว่าในช่วงนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณหมอพฤกษ์มากเลยนะคะที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
นะครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะสักครู่เดียวค่ะ